กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม Into the Dead Our Darkest Day นะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยเราจะได้รับบทเป็นสองคู่หูสุดมันที่เราเลือกเล่นนะทุกคนเพื่อไปใช้ชีวิตในโลกท่ามกลางซอมบี้มากมายโรคระบาดสุดแสนจะรันทดนี้ซึ่งเราจะต้องแบ่งเบาภาระจัดการทรัพยากรในบ้านนะทุกคนโดยการออกไปหาของในโลกภายนอกเข้ามายังบ้านของเราโอ้โหชีวิตที่แสนจะรันทดนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกระผม meesombutgamer จะพาทุกท่านไปรับชมกันครับเอาล่ะและทีนี้ตัวเกมก็จะให้เราเนี่ยสามารถที่จะเลือกคู่หูไปดำเนินเนื้อเรื่องของเราได้ถึงห้าคู่เลยนะทุกคนอันนี้คือคู่ที่หนึ่งนะความสามารถของแต่ละคู่ก็จะแตกต่างไปนะใครอยากทราบรายละเอียดลึกๆเนี่ยก็เข้ามาลองเล่นดูกันได้นะครับผมและตัวที่เราจะเลือกเล่นคู่หูสุดแสบในวันนี้นั่นก็คือเซบาสเตียน and ดานไม่รู้อ่านชื่อถูกหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย เซบาสเตียนนะก็จะมีความสามารถนะความสามารถในการยิงปืนในระยะไกลได้เป็นอย่างดีนะครับทุกคนสามารถซ่อมอาวุธเนี่ย ในราคาถูกได้โอ้เนี่ยการยิงปืนแบบเท่ๆเนี่ยผมว่าชื่นชอบจริงๆเอาล่ะเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่ามาถึงเราสามารถคุมตัวละครของเราได้ทั้งสองตัวเลยนะทุกคนโดยที่กดเลขหนึ่งเนี่ยเราจะเป็นเซบาสเตียนกดเลขสองเนี่ยเราจะเป็นไดแอนนะทุกคนโอ้ไดแอนเนี่ยมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือการซ่อม barricade เนี่ยจะต้อง มันจะอ่อนแอมากเลยนะทุกคนโอ้แต่ก็ซ่อมได้ก็ซ่อมไปก่อนโอ้การที่ไม่มี barricade เนี่ยจะเป็นปัญหาสำหรับชีวิตเราได้เอาละเดี๋ยวเราจะพาไปสำรวจข้างบนกันดูซิว่าข้างบนมีอะไรตอกแตกตอกแตกตอกแตกโอ้โหข้างบนก็จะมีเตียงนอนนะทุกคนมีเตียงให้เรานอนแต่ก็มีแค่นี้แหละโอ้ห้องน้ำก็มีนะข้างๆแต่ก็เข้าไม่ได้นะทุกคนโอ้โหเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันเราจะมานำเสนอโต๊ะนี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับโต๊ะนี้ก็คือแผนที่แบบนี้ มันจะมีความสามารถในการเลือกสถานที่ของเราได้และนี่ก็คือสถานที่แรกที่เราจะออกไปสำรวจทรัพยากรเข้ามายังบ้านของเรากัน เออนี่มันก็คือครั้งหนึ่งเนี่ยมันเคยเป็นบ้านที่ดีที่สุดที่โคตรคุ้มค่าในถนนแห่งนี้เลยนะทุกคนแต่ว่าตอนเนี้ยมันพูดยากแล้วนะว่าสภาพมันยับเยินเต็มไปหมดโอ้เราก็มาเตรียมตัวกันเลยโดยการเอาที่แงะแคะเนี่ยเข้าไปหนึ่งอันนะทุกคนเราก็ไปกันเลยไม่ดูซิว่าในบ้านหลังนั้นเนี่ยมันจะมีให้เราแคะแงะอะไรกลับบ้าน โอ้มาแล้วนะทุกคนโอ้โห สามสิบแปด อะไร drive โอเคเรารีบวิ่งเข้ามาเลยตัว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 อืมมาดูซิว่าในรถเนี่ยมีอะไรให้เราเก็บ โอ้โหมีเทปกับ สายไฟธรรมดานะทุกคนก็เก็บไปก่อนนะโอ้กด control นะทุกคนกด control เพื่อ sneak กิ๊กกิ๊กนะ เออเราแอบส่องสิข้างในมีใครหรือเปล่า ไม่มีไม่มีก็เข้าได้ดิครับรออะไรอ่ะโอ้ยมันเพิ่งมาสอน sneak โอ้แต่เรารู้นานแล้วจ้า มามองสิ อ่ะ ใครวะนะโอ้โห เรามาปรึกษากันก่อนเออถ้าเราผ่านประตูนี้ไป เราจะเจอกับเราจะเจอกับ เราจะทำยังไงดีทุกคนโอ้แต่ว่ามันหันหัวชิดกำแพงอยู่อะ เราน่าจะพอ sneak ผ่านไปได้นะเดี๋ยวเราเออเปิดประตูไปเลยทุกคนอย่าไปกลัวไก่แค่ซอมบี้โอ้โห เมง อย่าหันมานะเว้ย อย่า เอาค่อยๆไปนะทุกคนกระดึบกระดึบไป เฮ้ยถ้ามันหันมาเราก็หวดหน้ามันอะอืมเฮ้ย โอ้ยเราต้องไปถึงประตูนั้นให้ได้ นิดเดียว ครึ่งทางละ อย่าหันมานะเว้ย หันมาวิ่งนะเว้ย อืมจะถึงแล้วโอ้โห นี่น่าจะเป็นบ้านของ คนนี้นะบ้านของไอคนนี้ เนี่ยดูดิ จับรูปแล้วก็ร้องไห้ไปด้วยอ่ะ โอ้โหน่าสงสารนะเนี่ย โอ้เราก็เปิดประตูนี้ได้นะทุกคนเราผ่านมาอย่างสบายใจเราก็ปิดประตูซะหน่อยเออโอ้ยน่าสงสารนี่คือเสียใจอ่ะชีวิตอ่ะ กลายเป็นซอมบี้แล้วก็ร้องไห้กับรูปภาพอ่ะทุกคน โอ้นี่มีเนื้อสเต็ก โอ้แล้วก็ผัก โอ้โหสุดยอดไปเลยเอาแต่เนื้อได้ไหมเป็นคนไม่ชอบกินผักซะด้วยดิ โอเคเฮ้ยเหมือนข้างบนจะขึ้นได้แล้วทุกคน เฮ้ยมีกล้องส่องทางไกลด้วยขอส่องหน่อย ป๊าบ โอ้โหนี่อะไรเนี่ย Give Fish and Sun Hardware Hardshore Principal Record มันบอกว่าสถานที่แห่งใหม่ถูกค้นพบนะทุกคนโอ้แสดงว่าเราจะ ไปยังสถานที่แห่งอื่นได้ตรงนี้มีให้ขุดคุย โอ้มีกรรไกร มีกางเกงแล้วก็ น้ำนะน้ำผลไม้อะไรพวกนี้โอเคเราวิ่งลงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหกระโดดแล้วไม่รอใครเลยโอเคตรงนี้มีซอมบี้หนึ่งตัว โอ้ยมันบอกว่าให้เรา stealth kill ได้นะทุกคน เราเข้าไปเฉาะหลังมันได้แบบนี้ไอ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 ้อืมโอ้ยแล้วกรรไกรเราก็พังไปเลยนะทุกคนเสียบได้ทีเดียวเออเฮ้ยตรงนี้แคะได้ทุกคนแคะก่อนเปิดมาดูซิว่าข้างในมีอะไรแม่โอ้โหขวาน มีขวานกับไม้โอเคเอาดีครับ ขวานมีขวานแล้วเว้ย พี่อะโหดไอ้น้อง โอ้บอกให้กลับเชลนะทางนี้ไปเรากลับบ้านได้ มาอย่างฉับไวพร้อมกับกลับบ้านอย่างรวดเร็วอุ้ยของเต็มไม้เต็มมือเว้ย เออเราก็ต้องซ่อม barricade นะทุกคนไม่งั้น barricade เรายับเยินแน่ อืมถ้าปล่อยไปแบบนี้ซอมบี้มันจะบุกเข้ามาเอออ่าเดี๋ยวคืนนี้เราจะปล่อยให้ได้นอนนะทุกคนส่วนเซบาสเตียนเนี่ยยังไม่ค่อยง่วงเท่าไหร่ พอเซบาสเตียนยังไม่ง่วงเนี่ยเราก็จะปล่อยให้ซ่อม barricade นะทุกคนโอ้ยไปสักหนึ่งทีเออคืนนี้เราก็จะผ่านไปอย่างรวดเร็วกันนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับตอนกลางวันเอาล่ะเดี๋ยวเราจะ ให้เซบาสเตียนของเราเนี่ยออกไปสำรวจข้างนอกอีกเช่นเคยนะครับนั่นก็คือสถานที่ Value Records ร้านเพลงนั่นเองโอ้ที่เนี่ยเปิดกว้างมากเลยนะที่ให้วงดนตรีเนี่ยต้นทุนต่ำโอ้มาวางขายได้โอ้โห เราจะเข้าไปดูแผ่นซีดีข้างในนี้กันนะทุกคนว่าข้างในเนี้ยจะมีซีดีอะไรขายบ้างก็ไปดูเลยครับเราเอาขวานไปอันนึงแล้วเราก็ let's go let's go โอเคแล้วเหลือตัวไดแอนนะทุกคนไดแอนเราก็ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ให้มันซ่อม barricade เนี่ยมันก็ ซ่อมได้น้อยก็เปลืองไม้อยู่ดีไม่เป็นไรเราเอาแค่เซบาสเตียนของเราเนี่ย บุกเข้าไปยังร้าน Record Value Record โอ้เราเข้ามาแล้วกันนะครับทุกคนมาดูสิว่าไอ้ร้านแผ่นเพลงเนี่ย มีอะไรหรือเปล่า อ๋อส่องเข้ามาแล้วทางสะดวกทางสะดวกเราก็ย่องเลยครับ เอ้ยมันจะต้องมีของอะไรให้เราโอ้โห มันมันแผ่นเพลงเอ้ยเปิดไฟฉายได้ด้วยขอส่องหน่อยครับพี่ อ่าแสบตาไหมมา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  ขอช็อกกระบาลหน่อยนะครับอืมอืมอืมตรงนี้มีของให้ค้นนะทุกคนขออนุญาตค้นของครับโอ้โหไม้เพียบ ไม้เพียบเลยเอาไปให้หมดอืม เรียบร้อย เออตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าอะ แอบส่องอ๋อไอ้โดนดันด้วยเก้าอี้ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ก็ไม่ไปวะขึ้นข้างบนด้วย ข้างบนมีซอมบี้หรือเปล่าเนาะไม่มี โอ้ยเสียงใครอะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ดิ เดี๋ยวโดนซอมบี้ตบหน้า โดนซอมบี้ตบหน้าเฉยนี่มันไอตัวไอบ้านนั้นปะเนี่ยไอบ้านนั้นหรือเปล่า อืม นอนแด้ดิ้นไปดิโอ้ คิดว่าเจ๋งมาจากไหนอะฝั่งนี้ไม่มีของเว้ยทุกคน แกเราต้องไปทางนั้นนะ เราโดนซอมบี้ตบไปหนึ่งทีโอ้โห ยอมไม่ได้ซอมบี้เดี๋ยวนี้มันไม่กัดแล้วไง มันตบหน้าเราแล้วโอเคตรงนี้มีของให้ค้นนะทุกคน อู้มีไม้เบสบอลด้วย เอาหมดไม่สนเอาหมดของเนี่ยของใช้จำเป็น ตรงนี้ไปต่อได้ก็ไปกันต่อดิครับ เออแล้วตรงนี้ก็ส่องได้ดูซิมีใครข้างในไหม ไม่มีนะเราก็เข้าไปสำรวจกันหน่อยเผื่อมีของให้เก็บ เออเก๊ะเนี่ยสำรวจได้ไหม โอ้โหมีปืนแต่ว่าปืนอันนี้พังแล้วนะทุกคนไม่เป็นไรเอาหมดเพื่อใช้ได้ในอนาคต เพื่อเอากลับไปซ่อมได้ เออข้างบนขึ้นได้นะทุกคน เราก็ต้องขึ้นข้างบนมาดูกันหน่อยดิมีซอมบี้ดาดฟ้าไหมเนี่ย มีซอมบี้อยู่ดาดฟ้าไหมจ๊ะ โอ้เหมือนทางสะดวกนะ เอ้ยเอานี้แอบได้ แอบได้แล้วข้ามได้ไหมข้ามได้โอ้โห นี่เราสามารถกระโดดข้ามไปฝั่งนู้นได้ไหมเนี่ย น่าจะได้นะทุกคนแต่เรามาฝั่งนี้ก่อน แล้วเราก็ต้องสำรวจให้ทั่วถึง โอ้ยฝั่งนี้มีสนามแบดมินตัน เออมีซอมบี้เล่นแบดไหมเกมเนี้ย โอ้ยเฮ้ยตรงนี้มีของให้ค้น เราก็ต้องค้นให้หมดเฮ้ยโอ้ใครมากินแมคโดนัลล์แถวนี้เนี่ยอืมอันนี้ไปต่อไม่ได้นะทุกคน โอเคเหมือนมันจะให้ไปทางนี้จริงๆหรือเปล่า หรือเปล่านะถ้าปีนได้ก็ปีน ปีนได้ก็ปีน ลงมา ลงอืมลงอีกได้ไหม ลงอีกได้ อืมลงมาแบบว่า กับ shelter ของเรานะทุกคนโอ้โหไวแท้ที่นี่ ไม่มีอะไรเลยนอกจากโดนซอมบี้ตบหน้า เฮ้ยพูดแล้วแค้น เดี๋ยวครั้งนี้เราจะให้เซบาสเตียนของเราเนี่ยคอยซ่อม barricade ของเรานะทุกคนเป็นการหนึ่งทีจากนั้นเราก็จะเอาตัวไดแอนเนี่ยของเราเนี่ยไปออกสำรวจโลกกว้างกันทุกคน ดูซิว่าไดแอนของเราจะได้ไปสำรวจที่ไหนไดแอนของเราได้ไปสำรวจที่ เดิมนะ Value Shelter นะทุกคนเราจะนำไม้แบทบอลของเราไปด้วยนะครับ มาดูซิว่าไดแอนของเราเนี่ยการสำรวจ Value Record เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ โอ้เรามาในตอนกลางคืนนะทุกคน เออมาดูสำรวจที่เดิมแล้วเราจะเจอของแปลกใหม่ขึ้นไหมเราไปดูกันครับ ประตูถูกเปิดไว้นะถูกเซบาสเตียนเปิดไว้ เออนี่ของนี่ค้นไปแล้ว โอ้มาที่เดิมก็คือ ของเนี่ย ก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยทุกคน ก็คือชิ้นไหนค้นไปแล้วก็คือค้นไปแล้วอ่ะ นั่นแหละตามนั้นโอเคงั้นเราก็รีบวิ่งเลย เพราะว่ามีจุดหนึ่งที่ผมสงสัยอ่ะเหมือนผมลืมไปว่า ห้องนั้นมันอาจจะเปิดได้หรือเปล่านะ มันอาจจะเปิดได้หรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย เออเนี่ยเราลงมาข้างล่างแล้ว ลงมาเสร็จใช่ไหม มันจะมีห้องอยู่ซ้ายมือเนี่ยที่เราลืมเปิด เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเตรียมตัวเตรียมตัวเข้ามาเลยไอ้ซอมบี้ไอ้ซอมบี้เข้ามาดิโอ้ยโดนซอมบี้ตบอีกแล้วมาดิซอมบี้ไอ้ซอมบี้โอ้ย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 โอ้โหแลกหมัด ซอมบี้แลกหมัด อืมคิดว่าเป็น แลกหมัดแล้วเจ๋งนะอ๋อเรียนมวยมาปะเนี่ยพี่ หวดอีกทีได้ไหมโอ้เกือบตาย เออครั้งนี้เราลืมมาค้นจริงด้วยนะทุกคน เออข้างในยังมีของอีกบานเลยเนี่ย มารอบแรกก็คงเก็บไม่หมดแน่นอนต้องยังไงก็ต้องให้แบรนด์มารอบสองนะโอ้โหของเพียบเลยเราก็เอาไปให้หมดตรงนี้ก็ขึ้นได้นะ อ๋ออันนี้ก็ขึ้นมาที่เดิมนี่เอง โอเคเราไม่ขึ้นเราไม่ขึ้น เราไม่ได้ลงมานั่นเองโอเคตรงนี้ก็เปิดได้ ตรงนี้มีเก้าอี้อยู่เราก็เอาเก้าอี้ออกอ่าทำเป็น shortcut ไป เรียบร้อยทุกคนทีนี้เราก็น่าจะสำรวจหมดแบบเสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อย ไม่มีอะไรให้เราจะต้อง ทำที่นี่อีกต่อไปนะทุกคน วันศุกร์ที่ยี่สิบสองสิงหาคมเก็บของกลับบ้านมาเพิ่มเติมเรียบร้อยด้านของเราก็มีความสามารถเช่นกันนะครับเนี่ย ในครั้งนี้เราจะให้เซบาสเตียนของเราเนี่ยนอนหลับฝันดีในณคืนคืนนี้นะทุกคน แล้วจะให้แดนของเราเนี่ยลองไปสำรวจที่แรกสิเพราะว่าที่แรกเนี่ยมันยังไม่ขึ้นจุดเขียวมันอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมก็ได้นะทุกคน เราก็เตรียมตัวไปบุกกันเลยดีกว่าครับเนี่ยเราก็หิวข้าวนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรหรอก เออมาแล้วในถนนในสถานที่บ้านที่ดีที่สุดที่เคยดีที่สุดนะทุกคน เออเรามาตีหวยซอมบี้ตัวนั้นดิ ดูสิว่ามันอาจจะมีอะไรลับๆอยู่หลังรูปภาพนั้นก็ได้นะทุกคน เออตอนนี้เรามีอาวุธแล้วเฮ้ย อ่ายังร้องไห้อยู่ที่เดิม ขอหวดหน่อยได้ไหมอ่ะอืมอืมอืม ร้องเหรอ ร้องเหรออืม มามาหันมาเจ๊ อีเจ๊โอ้โอ้โหโหมันมันมันแยบมันแยบ มันแยบซ้ายมันแยบซ้ายเออเดินเดินแรงเดินตัวตรงมาเชียวนะพี่ อืมตายเลยเหรอ แรงของเราก็จะตายเช่นกันนะครับ เดินเข้าไปในซอยนั้นได้ไหมเนี่ย ไม่ได้นะทุกคน โอ้เราก็ต้องเปิดประตูนี้ออกมา เหมือนจะไม่มีอะไรให้แล้วอะ เออไม่มีอะไรให้หน่อยหรอกล้องนี้ก็ส่องไปแล้วอันนี้ก็เก็บไปแล้วอ่ะ อันนี้ก็หมดแล้วอ่ะ โอ้โถเฮ้ย เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะทุกคนเรากลับ shelter ของเรากันตอนนี้ไดแอนของเรารู้สึกหิวนะทุกคน แล้วเราจะให้ไดแอนของเรากินข้าวยังไงเนี่ย เซบาสเตียนทำกับข้าวให้กินหน่อยเว้ย โอ้เนี่ยห้องครัวของเราก็ไปไม่ได้อะงั้นก็แสดงว่าตัว demo ของเกมนี้ก็มีให้เล่นเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ไว้สำหรับท่านใดเนี่ยที่อยากลองเล่นก็ไปลองโหลดมาเล่นได้นะเกมนี้ก็ดูน่าเล่นน่าสนุกมากเลยนะครับผมส่วนตัวเกมเต็มเนี่ยก็วางขายไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับท่านใดที่อยากเล่นก็ซื้อมาเล่นได้เลยนะครับผมเอาล่ะเราก็สนุกสุดมันไปแล้วนะกับเรียบร้อยแล้วการไปหวดซอมบี้ออกไปหาของโอ้ยเกมก็น่าเล่นน่าติดตามมากๆเลยนะครับเนี่ยโอ้ เอาล่ะ วันนี้เดี๋ยวกระผม MeesombutGamer ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับหากชื่นชอบหรือถูกใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปด้วยนะครับผม วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ